ทำอะไรอะบี
ก็กรีดกระดาษอยู่ไง
โต๊ะเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย นั่น
เราให้เขาทำไงอ่ะ
นี่เลยเขาเพิ่งจัดมา
เฮ้ย
คราวเนี้ยนะ จะกรีดยังไงก็เอาที่สบายใจเลยนะจ๊ะบี
มันดีงามแล้วง่ายมากเลยอ่ะแค่เอามาวางทับกับโต๊ะเดิมอ่ะ
ใช่แล้วแค่มาวางทับโต๊ะเดิมนะ เราก็เหมือนจะได้โต๊ะใหม่และที่สำคัญนะ ประหยัดมากซื้อแค่ท็อปกระจกมาติดเท่านั้นเอง แถมเขายังมีให้เลือกหลายสิบลายหลายสิบสีเลยนะบี
แจ่มมาก
ฮ่ายังยังไม่จบจ้า
โหยดีงามอ่ะ
ใช่แล้วเขาเลือกลิ้นชักขาโต๊ะที่ชอบมา match กับท็อปโต๊ะลายหินอ่อนสวยๆเลย
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
ธรรมดา